สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องน้ำหนักของรถ น้ำหนักของรถพ่วงที่จะพ่วงแล้วก็ขนของนะคะ มันจะมีคำศัพท์อยู่ 3 คำที่เราจะต้องทำความรู้จักแล้วก็แยกแยะความแตกต่างนะคะ นั่นก็คือคำว่า Tjänstevikt maxlast แล้วก็ totalvikt ค่ะ Tjänstevikt ก็คือน้ำหนักรถพร้อมใช้งาน พร้อมทั้งน้ำหนักคนขับนะคะ รวมน้ำหนักคนขับเข้าไปในนั้นแล้วนะคะ รถพร้อมใช้งานก็คือรถที่เติมน้ำมันแล้วนะคะ maxlast ก็คือน้ำหนักทั้งหมดที่สามารถบรรทุกได้นะคะ บรรทุกได้หนักสุดเท่าไหร่ เขาเรียก maxlast นะคะ totalvikt ก็คือน้ำหนักของ Tjänstevikt บวกกับน้ำหนักของ maxlast เราก็จะได้ totalvikt น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ น้ำหนัก 3 ส่วนนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของรถยนต์ส่วนบุคคล แล้วก็ในส่วนของรถพ่วงนะคะ ใช้คำเดียวกันนะคะ ทั้ง 3 คำนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของรถพ่วงนะคะ มันมีกฎระเบียบบอกอยู่ว่า Ett lätt släp har en totalvikt på högst 750 kilogram รถพ่วงอย่างเบามีน้ำหนักรวมสูงสุดอยู่ที่ 750 กิโลกรัม totalvikt เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือน้ำหนักของรถพร้อมใช้งานบวกน้ำหนักของสิ่งของที่บรรทุกได้มากที่สุด รวมกันแล้วอยู่ที่ 750 กิโลกรัม แต่มันมีระบุไปอีกนะคะ เกี่ยวกับรถพ่วงชนิดเบาเนี่ย Även ett släp med högre totalvikt än 750 kilogram kan vara lätt, så länge den sammanlagda totalvikten på släp och bil är högst 350 kilogram. หมายความว่าถึงแม้ว่ารถพ่วงเนี่ยจะมีน้ำหนักรวมมากกว่า 750 กิโลกรัม ก็สามารถจัดให้เป็นรถพ่วงชนิดเบาได้ ถ้าน้ำหนักรวมของรถลากกับน้ำหนักรวมของรถพ่วงเนี่ยรวมกันแล้วหนักไม่เกิน 3,500 กิโลกรัม เรามาดูตัวอย่างนะคะ รถยนต์คันหนึ่งมี Tjänstevikt อยู่ที่ 1,700 กิโลกรัม มี maxlast อยู่ที่ 400 กิโลกรัม 1,700 บวก 400 ก็จะได้ totalvikt อยู่ที่ 2,100 กิโลกรัม รถคันนี้ที่มีน้ำหนักรวม 2,100 กิโลกรัม จะมาลากรถพ่วงคันหนึ่งที่มี Tjänstevikt 300 กิโลกรัม maxlast 800 กิโลกรัม แล้วก็มี totalvikt อยู่ที่ 1,100 กิโลกรัม totalvikt เราก็เอา tjänstevikt บวกกับ maxlast ก็จะได้ totalvikt นะคะ คำถามมีอยู่ว่า Räknas släpvagnen som en lätt släpvagn om den kopplas till bilen? รถพ่วงคันนี้ถูกนับเป็นชนิดเบาได้ไหม ถ้าเชื่อมต่อกับรถยนต์คันนี้ วิธีการก็เอาน้ำหนัก 2,100 มาบวกกับ 1,100 เราก็จะได้ 3,200 กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักสูงสุดที่เขาระบุไว้ให้หนักได้อยู่ที่ 3,500 กิโลกรัม หมายความว่ารถยนต์คันนี้ลากรถพ่วงคันนี้ได้ไม่ผิดกฎระเบียบนะคะ เพราะว่าน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ 3,200 ซึ่งก็ต่ำกว่า 3,500 นั่นเอง นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวทำใบขับขี่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจที่คิดว่ามักจะออกสอบ น่าจะออกสอบจะมานำเสนออีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ